สวัสดีครับ ร้านอัลติเมทเช่นเดิมนะ วันนี้เราก็มาดูเคส ช่วงนี้ก็ งานลอกสติกเกอร์โคมไฟหน้านะครับ ก็จะมีอัพให้ดูบ่อยๆ เคสนี้ก็เหมือนเดิมก็คือตัวสติกเกอร์เนี่ยมันเกินอายุนะครับ แล้วมันลอกไม่ออก ลูกค้าลืมเนาะประมาณ 5 ปี ก็จะต้องทำการเอาตัวสติกเกอร์ที่เสื่อมสภาพเนี่ยออกให้หมดก่อน เวลาเราเอาออกแล้วครับ มันจะเหลือคราบกาว เพราะว่ามันเสื่อมสภาพ ก็ต้องเอาคราบกาวออก เวลาเอาคราบกาวออกก็อาจจะทำให้ตัวพื้นผิวเนี่ย มันไม่ได้ใสแบบนี้ทุกพื้นที่ ก็ต้องขัด เวลาเราขัดเสร็จก็จะเป็นการพ่นตัวสารเคลือบใหม่นะครับ สำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นงานพ่นรมดำ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Nissan Terra คันนี้ เมื่อทำเสร็จแล้วพ่นรมดำสวยแบบไหน อันนี้ช่างบล็อกพื้นที่ก่อน เหมือนกัน เสื่อมสภาพ เตรียมพื้นผิวเรียบร้อยนะครับ นำสติกเกอร์ออกแล้วเราก็ขัดด้วยกระดาษทรายน้ำนะครับ ไล่พื้นผิวให้ได้เป็นแบบฝ้าแบบนี้เลย ก็ อันนี้ช่างกำลังเก็บงานอยู่นะครับ ทำความสะอาดก่อนทำการพ่นเคลือบ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรียบร้อยนะครับสำหรับการพ่นรมดำ สวยแบบนี้เลย ไม่ได้ดำแบบมองไม่เห็นข้างในนะครับ ยังเห็นรายละเอียดด้านในอยู่ครบถ้วนทุกอย่าง แล้วก็มีความเงางาม สวยงามแบบนี้เลย ท่านใดที่สนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้ งานแก้ไขเราก็รับนะ เพียงแต่ว่าขอเป็นเคส by เคส ส่วนค่าใช้จ่ายก็อาจจะมีเพิ่มบ้างนิดหน่อยนะครับสำหรับเคสนี้ happy ขอบพระคุณครับ